คุณกำลังชมไม่ต้องคิดไม่ต้อง Cut ประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 สัปดาห์นี้กองทุนไหนรุ่งกองทุนไหนร่วงไปดูกันเลย เริ่มด้วย Healthcare สัปดาห์นี้ขึ้นมา 2.64% กองทุนรวมเทคโนโลยีลบ 0.96% กองทุนรวมอสังหาไทยผสมต่างประเทศลบ 0.80% กองทุนรวมดัชนี SET50 ลบ 3.15% กองทุนรวมทองคำขึ้นมา 0.59% สัปดาห์นี้ยังคงแนะนำให้เข้าซื้อกองทุนรวมดัชนี SET50 ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากแอปพลิเคชัน Finnomena สัปดาห์นี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ